บึงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรุ่นเหลือกินเหลือใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตลาดสวนเกลียวทองทุกสาขาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ สอง เก้า หก แปด เก้า เจ็ด หก แล้วก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม หก สอง สาม สอง สี่ รายได้ทั้งหมดนะครับนำไปทำบุญโดยไม่หักค่าใช้จ่ายจัดสร้างโดยคุณจักรพงศ์ปิติพรสำริดเจ้าของตลาดสวนเกลียวทองครับ
ครับ อื้อฮือ อา เผลอแวบเดียวครับ เดินทางมาถึงคู่เอกแล้วครับ โอ้ วันนี้ สาม คู่ผ่านไป
ววันชัยครับเจอเพชรสมานสอสมานกาเมนร้อยยี่สิบสามหลังขาวอสังประภัยเจอขุนหารเล็กเกียรติเจริญชัยร้อยสี่สิบสองแล้วก็ชายล่าพอหลักบุญน่าจะได้คู่ใหม่เป็นรณชัยตอรามินทาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับไม่ดูไม่ได้ครับตั๋วชั้นสาม สี่ร้อยบาทครับนี่ถือว่าเป็นการรวมพลังของโปรโมเตอร์ใหญ่ๆของเมืองไทยครับจัดนัดนี้ครับต้องขอบคุณคู่มวยจากศึกเกียรติเพชรแล้วก็กลุ่มพลังใหม่ด้วยครับ
นี่แหละครับคู่มวยที่ออกมาแล้วเนี่ยสุดๆเลยนะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนะครับคลองเรียบร้อยมาดึงถึงคู่เอกวันนี้นะครับไฟแดงเฉียบขาดน้ำเงินไคโตะนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็นึกถึงโตโยต้าต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ แล้วก็คุณชูชีพตรีโภคาสมพรแก้วรัศมีโชตินะครับอุทัยทัพอาสาชมรายการนี้ไม่ขาดไม่ขาดเลยทีเดียวมวยสนุกมวยมันนี่เลยครับตะบันกันยันถึงไหนถึงกันเลยทีเดียว
ครับ อื้อฮือ โอ้โฮ แหม คู่นี้แฟน ๆ บอกว่าสายต่ำอย่าเพิ่งทำงานครับ อื้อฮือ คุณหมอจิรศักดิ์ มายังเย็บ ยังเย็บเจ้ามัจจุราชยังไม่เสร็จเลยครับ โอ้โฮ สองแผลใหญ่เลยครับ มัจจุราช อ่ะ แต่ว่านี่เดี๋ยวมาดูลูกศิษย์จาตุอีกหนึ่งคน วันนี้จะได้ตาเบะหรือเปล่าครับอามิง
นี่แหละครับน้องบอลครับพูดว่าคุณหมอจิรศักดิ์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ถ้านักมวยไม่แตกเยอะเนี่ยนะถ้าพอต่อยได้ให้ต่อยนะเออในเมื่อแตกเยอะแล้วก็แผลเยอะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยยังไงก็ไม่ชกไม่ได้
ครับ
ก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับคุณหมอจิรศักดิ์ก็เลยต้องเบรกไว้ก่อน เอาละครับนี่เป็นคู่เอกนะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับประจำวันอังคารที่สิบแปดกรกฎาคมครับวันนี้แบบฉบับของมวยไทยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยครับคอมวยสากลระดับโลกนะครับในศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกครับพรุ่งนี้ก็ให้กำลังใจอนุชัยกันเยอะๆเลยครับชิงแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific ในรุ่นแบนตัมเวทเจอกับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ทุกคนที่มาเมืองไทยโหดหมดครับน้าหมิง
โอ้โห โอ้โอ้โหไม่หมูนะไม่หมูนะฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
ประเภทอึด
ครับ
แล้วก็ดื้อดื้อด้วยแล้วก็มีมีลูกลุ้นตลอดอ่ะ
ครับ อ่ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ แหม เชียร์กันเยอะๆครับ อนุชัย ซี พี เอฟ นะครับ ชิงแชมป์แบนตัมเวท ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกครับ โอ้ย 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 นี่เพิ่งยกแรก เพิ่งยกแรก อย่าเพิ่ง คุณหมอยังเย็บมัจจุราชไม่เสร็จ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
คุณหมอยังไม่เข้ามาในเวทีนะครับตอนนี้ยังอยู่ในห้องหมออยู่เลยนะครับเริ่มจะฟันศอกกันแล้วครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเรามีแพทย์สำรองนะครับถ้าเกิดบาดแผลแตกนี่แพทย์เบอร์สองนี่ขึ้นไปดูแผลได้ครับ
อ้าวไฟแดงเฉียบขาดนะครับ น้ำเงินไคโตะมาไคโตะเดี๋ยวนี้บึกเลยอ่ะสมัยก่อนมาแรกๆนะครับผอมบางอ่ะผอมบางดูแล้วสูงเดี๋ยวนี้มีเนื้อมีหนังโอ้โหบึกเลยอ่ะโอ้โหไคโตะน้ำเงินนะไคโตะววันชัยไฟแดงเฉียบขาดนี่แหละครับมาของจ่าตู้นี่ไม่ต้องห่วงเลยโดยมากมาก็ฤาษีขี่มอเตอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้หมวกกันน็อกมาหรือเปล่าหมดยกที่หนึ่ง
เสียชัยโตเกียวคุณวันชัยตีพัชรทิพย์นะครับเจ้าของค่ายสีเสื้อวอวันชัยครับมานางลุ้นนางลุ้นสิทธิ์รักอยู่ครับไคโตะนี่ครับดูโอ้โหนี่ครับมาซามูไรโหดมาเดินเปิดเกมเลยโอ้โหดูคุณออสมาหล่อคนละแบบหล่อคนละแบบนี่ครับเฉียบขาดก็หล่อแบบหนองบัวลำพูหล่อแบบดุดันดุดัน
และลีลาการชกนี่เร้าใจทั้งคู่ด้วยครับ ตีกันตั้งแต่ยกสองเลยครับไม่ต้องคุยเยอะมานักมวยญี่ปุ่นท้าชวนทะเลาะฟันศอกขวางไว้ขวางอยู่ไม่อยู่ครับจากหนองบัวลำพูครับ
มาลุ้นบนเวทีเอาต่อยลำตัวไปนี่ครับเฉียบขาด น้ำเงินไคโตะเอา มากำลังรันลูกกลางแก่แยกก่อนนะครับ นี่แหละครับป๋าเปียกนะครับในนามของโอเชียนคาบาน่างามวงวานดูอยู่ด้วยนี่นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอมามอบพวงมาลัยด้วยนะอ้าวป๋าเปียกเอาต่อยไปเอาฟันมาเสียบไปเสียบไปอ้าวไฟแดงเฉียบขาดน้ำเงินมาไคโตะ มาไคโตะนี่ก็ ดื้อดื้อดื้อฟันเลยนะครับฟันเลยนี่แตกเข็มละห้าร้อยไอตาสินด้วยเอาเสียบไปเสียบไปมา
ดูมานี่ครับนายนายตีกันไม่ถนัดครับอาจารย์อารันนุชกลางดึงแกะแยกมาครับโอ้โหดู ว่าประเภทโอ้โหโอ้ยดูศอกขวานคนละเล่ม ดูครับมาเดี๋ยวใครใครโอ้ใครเหนียวกว่ากันครับตอนนี้
ไม่มีใครยอมใครแหละครับฟันมาก็ฟันคืนยัดเข่าไปตีมาครับเอาเอาแม่มันมันใกล้มุมแดงไปหน่อยกรรมการอารันก็ดึงดึงมากลางเวทีครับมาฟันกันต่อต่อยท้องเอามีศอกมาครับ
อ้าวลุ้นลุ้นเลยนะครับไฟแดงเฉียบขาดน้ำเงินไคโตะเข้ากลางซ้ายไปเฉียบขาดไคโตะต้อนแล้วต้อนแล้วเอาซ้ายไปเฉียบขาด นายแล้วไคโตะตีไหมตีไหมฟันก่อนอ้าวไคโตะฟันไปอ้าวเฉียบขาดแทงมาขวางหน้าแล้วล็อกไว้ล็อกไว้อ้าวกรรมการอารันแกะแยก นี่แหละครับคู่เอกยังดูดีเลยนะครับไฟแดงเฉียบขาดน้ำเงินไคโตะอ้าวไคโตะขวาไปติด อ้าวเฉียบขาดไม่ถอยไม่ถอยโยกต่อยลำตัว อ้าวไคโตะมาต่อยหนึ่งสองไคโตะเตะล่างอ้าวเสียบไป มาเฉียบขาดอ้าวอย่าหมดนะอย่าหมดนะเฉียบขาดอย่าหมดนะแทงไป
โอ้โหดูครับนี่เพิ่งยกสองครับมวยมันสนั่นเมืองของเราวันนี้ทุกคู่เลยครับมาไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะครับโอ้ใส่กันตั้งแต่ยกแรกอ่าตอนนี้มากรรมการอลันดึงแกะแยกมาก่อน
ไฟที่แล้วที่เฉียบขาดแพ้ไคโตนี่มีแผลแตกถึงสองแผลครับ สิบห้าเข็มอะครับอ่าวงในล็อกล็อกกดคอมาเด้งครับอ่าใกล้ใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการกดแล้วก็แยกครับในช่วงท้ายๆปลายยกที่สองครับหมัดมาแลกกับแข้งหมดยกสอง
มาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดแล้วก็รถกระบะมิตซูบิชิไททันต้องขอขอบพระคุณครับเอาตามกันต่อยกสาม
มาดวลเดือดกันเลยครับมาเปิดเปิดมายกสามนี่ซัดกันเลยครับมาศอกกับหมัดบวกกันไปแข้งเข่าโอ้โหออกอาวุธกันแม่ไม้มวยไทยกันครบเลยครับ
เอาเฉียบขาดกับไคโตะเฉียบขาดมาไคโตะบุกไปเอาเสียบขาดเฉียบขาดมาไปแล้วขาอารันุกลางแกแยกโอ้โห นี่เลยครับเจ้าบอกคุณลุงช่องเอ้ยต่อยกันอย่างนี้นี่ มันต้องอย่างนี้ฟันอย่างนี้เสียบไปเฉียบขาดเอ้ามากระตีตลอดนะครับหนักเบาไม่สนขอทำไว้ก่อนไคโตะชนไคโตะน้ำเงินเอาไล่ไล่ไล่อีกเฉียบขาดเอาต่อยไปเตะขามา มาเฉียบขาดตั้งไว้แทงมา ล็อกไว้เอ้าตีโหนเชือกไม่เอาเอาเสียบไปไม่รู้ว่าใครเสียบใครแล้วนะครับโอ้ต่อยแบบวัดดวงเลยทีเดียว
โอ้โหดูครับมาช่วงกลางยกสามครับ อาจารย์อลันดึงดึงดึงออกมาก่อนออกมาก่อนนี่ครับไคโตะไม่สนครับมาเกียร์ถอยไม่มีอยู่แล้วครับโอ้โหแต่ว่าดูมาเฉียบขาดก็ใช้ย่อยนี่ครับเก๋ามาแทงขาดูครับดูนัวเนียนัวเนียครับไคโตะโอ้โหมาเป็นนักชกชาวต่างชาติที่โอ้โหวงในนี่ว่าไม่แพ้นักชกไทยเลยครับ
ชื่นชมนักมวยทั้งคู่ครับไม่มีผ่อนเกมเลยครับออกอาวุธกันตั้งแต่ระฆังยกแรกเอาหมัดไปไคโตะเดินเหมือนเดิมเฉียบขาดรอบวกโดนท้องขวางไว้เอารัดรัดเอวรัดเอวหมุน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 มาถ้าหมุนบ่อยๆนี่เวียนหัวนะครับ
อ้าวไฟแดงเฉียบขาดน้ำเงินไคโตะโอ้โหนี่นะครับยังวัดดวงกันอยู่แทงไปนี่นะครับ เอาเตะขวาไปเฉียบขาดแทงไปอย่าหมดนะเฉียบขาดอย่าหมดนะไคโตะทนแล้วทนไหวโดนแล้วทนไหวเอานี่เลยครับแหมเหมือนกระท้อนนะครับไม่ทุบไม่หวานนะครับไคโตะเอาต้องชนอย่างเดียวเอาลุยอีก ลุยเอาเดินตลอดไคโตะกาดไม่ตกนะครับ เฉียบขาดแทงมาไคโตะต่อยไปต่อยลำตัวไป
โอ้โหดูครับเสียบเข้าไปเฉียบขาดไคโตะ ดูมานี่ครับ มารับปุ๊บคืนรับปุ๊บคืนด้วยกันทั้งคู่เอาไคโตะโอ้ยนี่ครับมาติดมุมติดเชือกไปหน่อยกรรมการอลันดึงแกะแยกออกมาโอ้โหมือเหนียวมือเหนียวเอาไคโตะติดเข้าไปติดเข้าไป
ในช่วงปลายยกที่สามครับดักแทงเข้าไปครับเฉียบขาดไคโตะเดินโอ้โหเข่ากับหมัดแลกกันหมัดกับเข่ามาใครใครจะถึงก่อนกันหมัดทุบมาเอาขึ้นคอได้ตี ตีก่อนจากครับ
โอ้โหกำปั้นนะครับกำปั้นแต่หุ้มนวมนะเข่านี่มีแต่หนังเนื้อนะครับแหลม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 อ้าวแทงไปเฉียบขาดอ้าว มาต่อยแบบว่าดวงหมดยกที่สามนะครับ กัดมหาชน ต้องขอบคุณนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับ
ครับผมนี่ครับผู้สนับสนุนหลักเลยครับรวมถึงท่านอดิเรกศรีประทักษ์ครับท่านประธานคณะกรรมการบริหารของเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนและวันนี้ต้องขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันด้วยครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
อ่ะเหลือยกนี้กับยกหน้านะครับขึ้นยกสี่นะครับคู่เอกนำรายการครับเฉียบขาดปอพงสว่างกับไคโตะวอวันชัยภาคที่สองจะจบลงแบบไหนยังน่าสนใจครับ
เอาวิ่งใส่เลยนะครับไคโตะ ไคโตะ ไม่มีเกียร์ถอยแล้วอ่ะอ้าวตอนตอนตอนให้อยู่ตอนให้อยู่ แม่แต่ว่าเฉียบขาดอาวุธแกหลากหลายนะครับอาวุธแกหลากหลายอ่ะ แม่วันนี้จาตุนี่วางแผนดีเหลือเกินแต่มวยยังไม่แน่นะครับ ยกนี้แค่ยกสี่อ้าวเล่นลำตัว แม่แต่ว่า แม่ระบบการป้องกันของทางไคโตะไม่เก่งเออเดินก็จริงนะครับแต่ว่าต้องมีลูกนำด้วยนะครับไคโตะ เอาเอาลำตัวมาลำตัวมาเอาแทงไปก่อน แม่พอแทงไปแล้วรัดเลยนะครับโอ้ถ่วงเวลาได้เยอะเลยทีเดียวเฉียบขาด
อือหืออ้าวนี่ครับ ว่าภาคที่แล้วครับพลาดโดนศอกแตกยับเยินเลยครับเฉียบขาดแต่ไฟนี้เดี๋ยวดูครับโอ้โหป้องกันตัวดีเลยครับเฉียบขาดแต่ว่ามาเวลายังเหลืออีกประมาณยกครึ่งยกครึ่งครับไคโตะนี่ประเภทมาห้ายกถึงตัวตลอดครับเพราะฉะนั้นมาเฉียบขาดดูครับมารับแล้วต้องประคองเกมให้อยู่ด้วยโอ้แต่ว่าเก๋าเหลือเกินครับเฉียบขาด
ตอนนี้ชกให้ปวดหัวแล้วนะครับเฉียบขาดคือพอเข้าในนี่แกรวบไว้ก่อนเลยครับไคโตะก็งงเหมือนกันอ่ะวงนอกต่อยหมัดฟันศอกเนี่ยครับพยายามจะรวบไว้ก่อนอ้าวศอกปักมาปักมาพยายามจะปักศอกครับแต่ว่าเนี่ยครับลูกรัดของเฉียบขาดครับ
แม่พูดว่าไคโตะแกไม่มีลูกที่พิเศษนะครับพิเศษหนักๆอ่ะเอออ้าวต่อยสิต่อยสิอ้าวต่อยสิ ต่อย
อ่ะนี่
ต่อย
อือหือนี่ครับมาไม่อยากอยู่ใกล้แล้วครับเฉียบขาดลูกศิษย์จตุ ดูครับมากระแทกยับซ้าย ขวางไว้ศอกศอกอือหือนี่ครับ มาอ่ะวงในทำอะไรกันไม่ถนัดเพราะฉะนั้นไคโตะนี่ครับมาหาเรื่องชวนทะเลาะหมัดศอกหมัดศอกครับอาวุธเด็ดของเขาก็ศอกมาเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้มาเฉียบขาดภาคที่แล้วโดนมาครับไฟนี้ไม่อยากอยู่ระยะศอกของไคโตะเลยครับ
ดูชกยากเลยนะครับไฟนี้ของเฉียบขาดครับมีแยบมีถีบพอเข้าในนี่แก รวบเลยครับอ่ะหมัดอ่าแต่เข้าในก็เนี่ยครับกดแขนรวบไว้เอาเอาหมัดหมัด ใจแกสู้แหละครับไคโตะแต่ว่าวันนี้เจอลูกปวดหัวเข้าไปครับ
แม่วันนี้เฉียบขาดนะครับวางแผนชกมาดีมากเลยอ่ะ ดูดิออกข้างนิดนึงมีหมัดหน้ารบกวนไว้ก่อนด้วยนะครับ สวมหมวกปกป้องกันไว้เลยอ่ะ ไคโตเข้ามาก็เข้าไม่ได้หมดยกที่สี่ น้ำหนักไล่เลี่ยกันฟอร์มไม่ห่างกันจัดให้เลยทีเดียวมีมวยเยอะเลยทีเดียวฉะนั้นสบายใจได้เลยนะครับ
ครับอ่ะแล้วก็ย้ำแฟนๆเลยนะครับพุธที่เก้าสิงหาคมครับสิบคู่เอกครับมากับรวมพลังวงการมวยครับ หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชครับมาได้แรงสนับสนุนนะครับจากโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่ครับโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาพร้อมด้วยพี่เดียเกียรติเพชรนะแล้วก็อาชุนอาชุนเกียรติเพชรมาเทมวยมาให้นี่เกรด A บวกบวกบวกเลยคุณออส
ไม่ดูไม่ได้เลยนะครับพุธที่เก้าสิงหาคมครับ เปิดล็อกสามด้วยครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองครับด่วนเก้าเก้ากำปั้นทองเปิดหัวครับแพรวพราวเพชรบ้านไร่คู่สองมังกรเหล็กขุนศึกน้อยคู่สามสู้ศึกเพชรแสนแสบคู่สี่ปังตอขุนศึกเล็กคู่ห้าเพชรเมืองศรีจอมคู่หกสมรักน้อยเดโชคู่เจ็ดดีเซลเล็กเพชรสมานคู่แปดหลังขาวขุนหาเล็กคู่เก้าแล้วก็ชายล่ากับรณชัยคู่ที่สิบนะสี่ร้อยบาทตกคู่ละสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะหมิง
โอ้โหเกินคุ้มเลยนะครับรีบมาเนิ่นๆเลยนะครับคู่แรกคู่เดียวก็วัดดวงแล้วอ่ะ นี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชนี่ในเรื่องคู่มวยต่างๆเนี่ย ชอบคู่มวยแบบไหนอย่างไรนะครับแจ้งมาเลยนะฟอร์มไล่เลี่ยกันน้ำหนักไม่หนีกันจัดให้เลยนะครับฉะนั้นสบายใจได้เลยทีเดียว แล้วก็ นี่เลยครับ มวยมันสนั่นเมืองวันนี้นะครับ ให้ท่านได้ชมมวยมาถึง ยกสุดท้ายคู่เอกแล้วนะครับไฟแดงก็คือเฉียบขาดน้ำเงินไคโตะและพรุ่งนี้นะครับรายการมวยสากลที่น่าชมมากๆเลยพรุ่งนี้นะ
ครับ ครับ โอ้ True for You ครับแหมถ่ายทอดสดให้แฟนๆ ได้รับชมกันเหมือนเดิมแล้วครับ หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกนะครับคู่เอกอนุชัย ซี พี เอฟ ครับชิงแชมป์ถือว่าเป็นสถาบันเส้นใหญ่เลยครับ ไอ บี เอฟ Pan Pacific แหละครับ กับคู่ชกชาวฟิลิปปินส์ครับนักชกชาวฟิลิปปินส์มาแต่ละคนแต่ละคนนี่ มานักชกไทยนี่ถ้ากระดูกประสบการณ์ไม่เยอะนี่โอ้มีโอกาสมีโอกาสที่จะผิดหวังได้แหละครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ครับขอแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมแฟนกีฬาหมัดมวยครับพรุ่งนี้อนุชัย ซี พี เอฟ ชิงแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific นะครับกับ คู่ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ครับรายการใหญ่นะครับพรุ่งนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไป True for You ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเลยครับ
ห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีก็เหมือนเดิมครับศึกเพชรยินดี True for You เรายิงสดเวลาเดียวกันหมดนะครับแล้วก็วันศุกร์ก็มวยมันวันศุกร์ สัปดาห์นี้สัปดาห์ของคอกีฬาโดยเฉพาะกีฬามวยอย่างแท้จริงครับแบบฉบับของมวยไทยสามวันเหมือนเดิมแล้วก็มีมวยสากลระดับโลกสอดแทรกมาหนึ่งนัดครับ
นี่เลยครับปลายยกแล้วนะครับอีกนิดเดียวไฟแดงเฉียบขาดนะครับปองสว่างน้ำเงินไคโตะววันชัยนะครับ ก็ไล่ก็จริงแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ อ้าวดูดิเฉียบขาดวันนี้สวมบทพระเอกเลยอ่ะ ไคโตะเข้าไม่ติดเข้าไม่ถึงเลยนะครับ ปลายยกหมดยกสุดท้าย รอสักครู่เดียวนะครับนี่แหละครับภาพประทับใจมากๆเลยทีเดียวมารยาทของไคโตะนะครับววันชัย คารวะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเฉียบขาด เป็นนักชกชาวไทยที่มีฝีมืออีกคนหนึ่งของจาตุนะครับวันนี้ออกตาแล้วก็ไปม้วนเดียวเลยทีเดียวรอสักครู่เดียวนะครับอรัญนุกลาง ดูจาก ทั้งสามมุมแล้วก็แดงนะครับวันนี้เฉียบขาดนะครับปองสว่างเป็นฝ่ายชนะ ไคโตะวัววันชัยไปอย่างขาดลอยนะครับ
ก็ล้างตาได้สำเร็จนะครับแล้วก็สี่คู่ในช่วงที่สองนะครับไลฟ์สดผ่าน Facebook Fanpage มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออกสตาร์ทสองทุ่ม